สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้มีเทคนิคดีๆนะครับเพื่อนๆสามารถที่จะสร้างอวตารเบอร์โทรสำหรับคนที่โทรเข้ามาในมือถือของเรานะครับเราสามารถสร้างเป็นตัวอวตารได้นะครับวิธีการทำยังไงเนี่ยเราไปดูในคลิปนี้กันได้เลยครับ วิธีการทำนั่นก็คือให้เพื่อนๆไปที่รายชื่อของคนที่เราต้องการจะสร้างอวตารนะครับเพื่อนๆนะครับก็ทำการเลือกรายชื่อที่เราต้องการจะแก้ไขนะครับแล้วดูด้านบนนะครับมันจะมีคำว่าแก้ไขให้เพื่อนเนี่ยแตะตรงนี้เข้าไปเสร็จแล้วก็ให้เลือกที่คำว่าเพิ่มรูปภาพนะครับให้เพื่อนเนี่ยแตะตรงนี้เข้าไปครับตรงอีโมจินะครับมันจะมีเครื่องหมายบวกอยู่ตรงนี้นะครับเพื่อนๆเพื่อนๆก็แตะเครื่องหมายบวกตรงนี้เข้าไปนะครับและในขั้นตอนถัดมานะครับเพื่อนๆก็มาสร้าง memoji กันได้เลยนะครับก็กดที่เริ่มต้นการใช้งานกันเลยนะครับเพื่อนๆก็สามารถที่จะออกแบบเสื้อผ้าหน้าผมกันได้เลยนะครับให้มันคล้ายกับคนที่เขาจะโทรเข้ามานะครับคือเพื่อนๆก็จินตนาการรูปร่างหน้าตาของคนที่จะโทรเข้ามาเสร็จแล้วเราก็เริ่มมาสร้าง memoji ตัวนี้นะครับเพื่อที่จะให้มันคล้ายๆกับหน้าตาของคนที่จะโทรเข้ามานะครับซึ่งเวลาที่เขาโทรเข้ามาก็จะเป็นรูปร่างหน้าตาที่คล้ายๆกับเจ้าของเบอร์โทรที่เขาโทรมาหาเรานั่นเองนะครับซึ่งมันจะมีรูปแบบหลายๆรูปแบบเพื่อนๆก็ทยอยค่อยๆทำทีละขั้นตอนนะครับค่อยๆเลือกไปนะครับไม่ต้องรีบมันจะได้ออกมาใกล้เคียงแล้วก็เหมือนกับคนที่เขาจะโทรมาหาเรามากที่สุดนั่นเองนะครับเมื่อออกแบบหน้าตาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆก็สามารถที่จะมาเลือกเสื้อผ้าใส่ได้ด้วยนะครับก็เลือกใส่ตามความต้องการกันได้เลยนะครับเสร็จแล้วก็แตะที่ปุ่มเสร็จสิ้นนะครับเป็นอันว่าจบขั้นตอนนั่นเองนะครับ ทีนี้เวลาที่มีคนโทรเข้านะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับ
อืม